แล้วคุณยายเอ๋ยเท่าพังขี้บ่ซาทลาล้นขันลงดินผู้ฟังเอ๋ย น้ำตาลินขันหำปางย้อนหักนางอยากหวนหู แล้วคุณแม่เอ๋ยมาแอบดูเห็นเพียงหน่อยขันได้พันพนำไหล บ่ทันได้ถามไทยพันมาตายจากซ้ำกำตองตั้งแต่หลัง นี่ละน้องคิดเห็นเองคิดเห็นเขาขันแต่คังขึ้นมากเดือให้เมียปีนผู้ฟังเออเออเอย นางเลยกำดินซ้ายมาแสงเว้นนอไว้ ตกมาในขั้นตอนนี้ มาตายข้างต้นหมากเดือต้น หมากเดือ โอ้ยบอกให้คุณกลับเมื่อนำข่าวเขาให้พอหู อยากเห็นสู่หอดบ่มี เราพังเขียเอ้ยก่อนสิตายในเทือนี้ลาวเอาเลยก้าวอธิษฐาน ก่อนสิมรณาตายจากไอ้คำผู้นำปอง เราคอยตัวน้อของข้าง นางขาวกะหอกโดนกะหอกโดน โอ้ยคันแม่นสินกะหอกหน่อยให้ได้แปดพันเกียนแน่เด้อ ละคนเจ้าเมืองให้ได้กินน้อเมือดเกียง บ้านเสียงแหวเด้อท่านนายพานปั่นกะหอกโดนเหลือแต่ดอนแม่ใหม่ไปขอสินเพิ่นบ่ปัน แล้วมาบัดนี้คุณแม่เอ๋ยจังว่าต่อจากนั้นนางไอใจทวิน กินพังขี่หน้าข้างได้แบ่งพางน้อง โอ้ย ไว้ แล้วคิดว่าผู้ท่อนให้ขั้นหาแดงต้องมาแวสิ้นกะหอกหน่อยขั้นหอมกุมทั่วนคร บัดนี้ขอนอกาวย้อนเมืองนาคนอบาดาล รับข่าวสารเสนาว่าลูกตู่นอตายแล้ว ละบ่มีฟังคันอย่างแล้วสั่งนางคางเสนานาคหากบ่ได้อยู่ซามาไปขึ้นถล่มเมือง แล้วไทยคุณลาปาดเบื้องพญาใหญ่สีสุทง ย้อนโมโหมวนมนุษย์ฆ่าลูกกูนอกินแล้ว ละมุนเป็นแถวเป็นหน้าเมืองที่ตา เกียงมินลิน โอ้ยคุณพ่อผู้ใดกิน อย่าจงไว้ให้น้ำมนดอกกลเอา หันมาจากไฟเจ้าผาแดงเอาขานิ่งหาแพ้บังไปขึ้นมังหอดบ่ทัน นอถึง เอ้ย บ้าน แรงบันดาลกินเห็นหน้าพันลายาแก้วไอ ผาแดงควบมาได้บักสามโค้งดอกเต่าคืน แล้วคุณพ่อเอ๋ยเห็นแต่ดินนอเปียกจืดน้ำมันแตกเป็นฝอยฝอย เห็นแต่ห้อยดินหลูบคันลมลงเป็นบางช่วง พอมาถึงบ้านคอนขวงพันเห็นพ้นกิ่งมา ใส่ โอ้ยคุณแม่นาคมันแปลงเป็นทอนไม้มาขวางไว้ปองสี่เดือน แล้วอยู่ต่อมาคนจังเอิญมองนาคใหญ่มานอนขวางอะ แปลงเป็นขอนมาละทางจังใส่น้ำนอเอาไว้ คนทั้งหลายเอินบาบานขอนขวาง ท่านผู้ฟัง คงหู แน่ โอ้ยน้องพอทวนว่าน้ำนองหานในตำนานเพิ่นบอกไว้นิทานเขา เก่าปฐม มาบักสามน้อเมือนลม มาบักสามน้อเมือนลมดินถล่มมาเป็นสายกายเข้าไปในวังเห็นไอ้คำมายืนจอง น้องเฝ้าเชิญพี่ชายขึ้นเสวยแกงก็หอกดอน ละองค์ผู้ทอนเป็นห่วงน้อง ก็เลยเบา เฝ้าแต่งของก็เลยเบา เฝ้าแต่งของสาเดอนาง เอ้ โอ้ยนาโอ้ยนัวเออละนาง แล้วมาบัดนี้คุณแม่เอ๋ยส่วนละทางฝ่ายน้องได้รับผ้าคอยแถลง ผ้าแดงจากผ้าทิ้งสิ่งบ่เนียงสั่งมากา แล้วไอ้เอ๋ยไอ้ ละคนผู้งามคือน้องสั่งมากินเกาหอกดอนเจ้าสั่งมาบ่ยานโอ้ยเมืองบ้านดอกลมหลวง แล้วพ่อผาแดงก้าวถ่วงข้างเมืองลันทลายหัก มือจับแขนเมียแพงเฝ้าแต่งของพระแม่ น้อง ไอเอ๋ยไอ อย่าลืมถือเอาของของคุณเมืองให้มันแกน อย่าลืมแหวนนอกคู่บ้านมาสวมไว้ดอกใส่ เมือง แล้วฟังเมืองเด้อฟังเสียงแตกอื้อพวกมวลหมู่ชาวนิกร ชาวนครนี้ตาได้ลุ่มลงนอเป็นน้ำมาบักสามห้าน้องคันนี้ตาย ยายจากที่ โอ้ยคุณแม่มีทั้งกองคันและของโอ้ยของน้องไอสมอน บัดนี้เท้าพระแดงกระจังอ่อนที่มันก้อนสะเดอกองเอาไปน้ำไหลอันไหลแนวมันกระหนักสันตัวเนาะ ว่าเอาไปหลายปานนี้ดอกผาแดงมาทิมทะแม่ไอ้ทิมจักอันจักแนวแน่พนาเล่าวา บัดนี้เท้าผาแดงกระจังอ่อนทิมมันก่อนสะเดอกอง คืนเอาไปน้ำเฮาย่านเมื่อยตายแล้วทาง มา ต่อจากนั้นก็เลยพานอกันดันหันหลังคืนดินถล่มขาหลังจมย้อนมันหนักหน่วยของเลยโยนทิ่มบ่เอาหาง แม่เอ๋ยแม่พญานาคบ่ซาเลยขุดกลวนเอา ของไปเนาคันบาดาลในคืนแข้งนอเสียงกอง ก็เลยเป็นกุดของกุดของชัยจำไว้แม่บ้านเสียงแหว บ่อนนายพานนอปาดเนื้อคันเหลือไว้ตั้งแต่น้ำ อันมาจากไปกำบ้านมีสื่อว่าน้องแม่น นางไอโยนแม่นลงจังใส่น้ำนอเอาไว้ มาบักสามมาพายกายผู้พานไกลจากบ้านขนาง ไอ โอ้ยน้อแม่บักสามเต็น ความไม่จนมันลม เกือกขี้ดิน จนว่าเป็นน้อเปียนปีนบักสามพาดจนหัวสัก ค่อยมันปักลงดินทางลงจนเป็นห่วย ตกข้าวสวยก็เลยเอิ้นเอาน้ำห่วยสัมภาษณ์วาสนาขันบ่คำโอ้ยกำต้องจองขนาง แล้วคุณพ่อเอ๋ยพญานาคพามางเอาหางฟาดน้ออ้วน ส่วนว่าจอมแห้งนางในหล่นลงคันจมพื้น แล้วผาแดงเยือนตะลึงเกิงสาวมือหาบ่พอไง โอ้ยคุณพ่อนาคมันปาดหางใส่ไอ้คำตายจากอ้ายมายืนให้ดอกสองหาง ต่อจากนั้นน้อแม่ป่าเลยกลับสู่ดอกผาคงคงมามีความหวังในนั่งมองคันดูน้ำ โอ้น้อโฉมงามลาเมืองที่ตา ดินอารมณ์โอ้ยเด้ นัว หลอกคนฟังเอ๋ยบ้านเมืองจมอยู่ใต้น้ำย้อนกำตองได้จองนำตายไปเมิดนอดกำเมืองสาเกตบึงพลานมีนิทานขันจาหรือขันบามา นอฉันนั้น ย้อนเขาปั่นไม้มังสังอากะหอกดอนเหลือแต่ดอนขั้นแม่ไม้ บ่ทำลายย้อนบ่กิน แล้วอยู่ต่อมา เท้าผ้าแดงก็เลยใจขาดสิ้นทวินห่วงเมียหักเท้าอกหักย้อนนางตายถูกนาคทำลายน้อง ก็เลยตายสาลองงองเลยจองเว้นก่อนที่นายจากทีม ตายแล้วไปเป็นผี ละเมียงเลียเทียงคันเนตกลางนำไป ขา ถ้าลมเมือง เอ้ยนำไปขาถ้าลมเมืองเหลืองทองเอ้ย โอ้ยนาโอ้ยนางเอ้ย ละนาง แล้วมาบัดนี้คุณแม่เอ๋ยบัดนี้ก้าวบอนเมืองพญาใหญ่พังคิง ตายเป็นพี่นาค้างยังห่วงหา พระนางเอ๋ยน้อง พวกนาคางเพิ่นได้ขุดน้อของกองแหวนเด้อแสนสิ่ง หากเป็นของคันมิงเอาลูกสาวเจ้าอีพ่อขอม นาคได้ขอดน้อมป้อมอยู่ในแม่คงคางสั่งเสนานาคาผีให้รักษาน้อเอาไว้ จากกล่าวคู่ท่อนใดเท้าขาแดงผูกแลง โอ้ยคุณพ่อวิญญาณผีเท้าขาแดง ลงมาใต้แผ่นเพื่อนพร้อมมวลทานหมู่ทหาร แล้วพอแต่มาขั้นหอดด้านนครใหญ่บาดาล บอกทหารรักษาวังสั่งให้มันดวงไป แก่ แล้วผีผาแดงเล่าใจหายเมียเล่าตายนาคถล่ม จุ่มลงมาใต้แผ่นพื้นมาขอท้า ดอกตอกก่อน เท้าพังขี้นอเลือดร้อนสงครามเกิดในสมุทรสุดแต่มวนหน้าค้างมูลทลายตายดิน ตัดสินความบ่ทันได้จักไผดีผู้ใดสัวผัวภาคเมียงเมียภาคผัว บ่มีขัวบาปหายขั้นตายแล้วยังจองเบล มวนนาคตาย หอดบ่มีวางเว้นฝีมือหมู่มวนผี สงครามมีชิงหลักละบางนางกับสองอาย แล้วความหักหลายกลายเป็นสู่พันธนังนอก่อเกี่ยวเท้าพังคีผู้มีใจโคตรเลี้ยวไปสิงสู่ผู้อื่นเขาเพิ่นว่าน้อง บัดนี้เด้อบัดนี้ทั้งขั้นไปเจ้าพญาใหญ่สีสุดทง สัวว่าทำสงครามขั้นตัวไปโคดีแท้ คนเลยหาทางแก่ไปทูลหลงเทวราชไพเนื้อท่าธิราชเจ้าให้มา ดอกซอยเตือนเนี่ยเด้อ แล้วต่อจากนั้นพระอินทร์ห้านอจังเขื่อนตัดสั่งเวสสุวรรณ พระพยองลงมาว่าการบัญชาเสียนและทั้งสองมีกำต้องแต่ภายหลังจังนำไหลพากันตั้งใจไม่อภัยกันขันเถิดนาโอ้ยไปนาจังสิดี ต่อจากนี้ให้มีเมตตาจิตการทำลายชีวิตบาปกรรมมันหลายล้น สัตว์หรือคนก็คือดามขั้นคือกันลานั้นละทานประทานพรนอสังสีมีใจตั้งดอกตัวธรรม นี่ละเด้อเพิ่นว่าต้นเหตุกรรมบุญใหญ่บังไฟแสน แดนมาด่านเมืองมนุษย์ได้ห่วมกันแต่ข้าวพุ่น กำพังขี้มีหน่อยเลยหนีไปเกิดชาติใหม่ไปเป็นแค่นอบักเฮาประวัติเข้าได้เล่ามา แล้วนางไอ้คำนั้นนาไปเกิดท่าเมืองบางยางซื้อว่านางคำบางลูกพญาเมืองนั้น ท้าวผาแดงเล่าก็ไปเป็นแฉบักทองแดงนั่นละพอประวัติบังสามหมอคงสิพองขั้นจือได้สมัยครั้งพุทธกาล และเมืองที่ตานี่ละท่านนาคถล่มจมหาย กลายเป็นหนองหานหลวงอยู่สกลนครพี ประวัติมีเพิ่นเขียนไว้ขั้นสนใจสื่อมาอ่านส่วนว่าเมืองที่ต่างก็เลยเป็นหนองหานย้อนพังคีกะหอกหน่อยเลยหายจอยหอดบ่อเหลือง และส่วนว่าหน่อยขั้นนอนเนื้อนางไอใจทวิน สิ้นชีวิตอยู่หนองหานไปกุมภาวะพี หนองหานกุมภาวะปี หรือว่าหนองหานน้อยนางไอตายจากอายพี่ หางนาข้าวพังคิง ดับขี้วีขั้นอีน้องหนองหานน้อย อยู่ อุดรหนองหานน้อย อยู่อุดรขาวพรพร โอ้ยนา โอ้ยนา เด้อ ละนาง แล้วมาบัดนี้แม่เอ้ยแม่ บัดนี้บันนอบอนเมืองพญาใหญ่พังคิงตายเป็นพี่นาข้าง ย้อนห่วงหายนาง น้อง แล้วนะข้าขุดเอาของกองแหวนนอแสนสิง ย้อนเป็นของเนื้อมีเงาลูกสาวเจ้าอีพ่อขอม พญานาคก็ได้ขอดอ้อมป้อมใบในแม่คงค้าง สั่งเสนา นาคาผีเฝ้ารักษาเอาไว้ จะกล่าวผู้ทอนไทยเท่าผาแดงผู้อกแรงวิญญาณผีผาแดงจมลงมาแผ่นหมื่นขันมวนพร้อมหมู่ทหาร แล้วพอแต่มาหอด้านเมืองใหญ่บาดาลบอกทหารรักษาวังสั่งให้มันไปแกง ผีผาแดงเล่าใจหายเมียเล่าตายนาคถล่มจมลงมาใต้ปืนมาขอท่าดอกต่อก่อนเอ้ย เท้าพังขี้เลือดร้อนสงครามเกิดในสมุทร สุดแต่มวลหน้าข้างมุนทลายตายดิน ตัดสินความบ่ทันใดจักไผดีไผสัวผัวภาคเมียงเมียภาคผัว บ่มีกว่าบาปหายบ่มีกว่าบาปหายแม่นตายแล้วก็จองเวร มวนหน้าค้างตายบ่มีขั้นมือเป็นฝีมือหมู่มวลผี สงครามมีในสมุทรระหว่างนางกับสองอาย ความรักกลายเป็นโสพันธนังนอกก่อเกี่ยวเท่าพังคิงผัวมีใจโคตรเลี้ยวผัวมีใจโคตรเลี้ยวไปสิงสู่ผู้อื่นเขา บัดนี้เด้อบัดนี้ทางไปเจ้าพญาใหญ่สีสุดองโสว่าทำสงครามต่อไปบ่ดีแน่ แม่เอ้ยแม่เพิ่นเลยหาทางแก้ไปทุนขอเทวราชพระอินทราธิราชไทยลงมา ซอยเตือนแม่เด้อ บัดนี้เด้อบัดนี้พาน้อยจังเคลื่อนตัดสั่งเวสสุวรรณ พลพยองเลี้ยวใบมาสั่งการบัญชาสี แล้วทั้งสองมีกำสั่งแต่ปางหลัง จังนำไหลท่านเอ๋ยพากันตั้งใจไหม อภัยกันเนิดหน้าไปหน้าจังสิดี นอกจากนี้ให้มีเมตตาจิต การทำลายชีวิตบาปกรรมไหลล้น สัตว์หรือคนก็โดยดามคือกันนั่นละทาน พ่อแม่เอ๋ยประทานพรนอสั่งสีมีใจตั้งขันต่อธรรม นี่ละต้นเหตุกรรมบุญใหญ่บังไฟแสน แดนบาดาลเมืองมนุษย์ได้ห่วมกันแต่ปางพุน กำพังขี้มีหน่อยเลยหนีไปเกิดชาติใหม่ไปเป็นแค่บักเข้าประบาทเข้าได้เรามา อ่า แล้วนางไอ้คำนั้นนาไปเกิดท่าเมืองบางยางชื่อว่านางคำบางลูกพญาเมืองนั้นอ่า ท้าวผาแดงก็หักไปเนาะเป็นแค่บักท้องแดงนั่นละพ่อประวัติวังสามหมอคงสิพอจือใดสมัยครั้งพุทธกาล เมืองที่ตานี่ละท่านนาคถล่มจมหาย กลายเป็นหนองหานหลวงอยู่สกลนครพี ประวัติมีเพิ่นเขียนไว้ขั้นสนใจซื้อมาอ่านเมืองที่ตาเลยเกิดเป็นหนองหานย้อนพังคีก็หอกหน่อยเลยหายจ้อยหอดบ่อเรือเอ้ย ส่วนว่าน้อยนอเนื้อนางไงใจทวิน สิ้นชีวิตอยู่หนองหานไปกุมภาวาปี หนองหานกุมภาวาปีหรือว่าหนองหานน้อยนางไอตายจากอ้ายพี่ ย้อนหางนาคเท่าพังคี ดับชีวีขั้นอีน้องหนองหานน้อย อยู่อุดรหนองหานน้อย อยู่อุดรขาวพรพร โอ้ยนาโอ้ยนางเอ้ยละนาง แล้วมาวัดนี้คุณแม่เอ๋ย ละยาพากันรีบร้อนมาฟังบอนสรุปกัน ตามนิทานขั้นผาแดงไอ้คำคงจำได้ ไปเคยฟังฟงหวันพ่องอขึ้นมาบ้านเสียงส่งบุญบังไปเลิกแล้วที่เมื่อบ้านส่งผู้สาว ต่อจากนั้นเขาจังเว้าบ้านเสียงทรงสาวไข่ บุญบังไฟมีหลายอันแข่งขันละขบวนซึ่ง แล้วเว้ามาถึงนอนสาวเอดีใจเด้งพวกสาวบ่าวนำกันมายาวยาวพอสิเข้าหมู่บ้านเลยเศร้าเอดอกแตงตัว นี่ละน้อพอหนอบ่ได้เขียนขั้นมัวมัวดีสัวกะคงเห็น นี่มันเป็นตำนานซื้อบ้านโน้นนอสาวเอ เสามองเสสาวตำเขา พวกเบาสาวได้มาซอยผู้มาคอยยักเบื้องหน้าขนางไอไอสมอน บ้านเมืองเกิดเดือดร้อนเป็นย้อนพ่อพญาแถน อยากให้มีบุญบังไฟจุดขึ้นบูชาเจ้า พญาขอมกะจังเอาบุญตั้งทั้งมีการขันแข่ง ส่วนว่าเท้าผาแดงแต่งบังไฟขึ้นหานเวมานนายพันก่อกวนเพิ่นมาโน เท้าผาแดง ว่าสิได้นอนวนบังไฟแตกเลยเสียหลัก เท้าพังขี้ผู้หลงมักพันถึกยิ่งนอตายซ้ำแล้วมีผู้นำมาเสิงขอเงินเฮาแบบง่ายๆมานนั่นเกิดมีหลาย ขั้นบังไฟบ่ขึ้นเอาลงน้ำใส่ขี้ตุ่ม แล้วคุณแม่เอ๋ยแม่หนีไปกระบองมุมเขานำยองลงหนองอะ นี่คือของโบราณเพื่อเราขานมาฉัน นี่ แต่หากมีทางส่งเมืองผาพงผาแดงอยู่ จังหวัดเลยเด้อพวกงู ขึ้นอำเภอนอด้านซ้ายพวกยายเจ้าให้เจือเอา ตามตำนานเพื่อนเว่าว่าเท่าทานผาแดงตายเป็นผีย้อนความแห้งคิดหอดหลายเลยตายจอย แล้ววิญญาณลอยออกไกลล่างยังหาทางไปมั่งคนกลายเป็นผีตาคนน้ำลงไปเข็นขาย้อนความมา บ่ร้อนคาย อ่า แล้วชาวอำเภอคันดานใส่จังได้แห่ผีตาโขนเพิ่นได้บนวิญญาณให้ผ่านไปมาไกล สร้างเจดีย์ขันเอาไว้ฝากหัวใจเองทั้งสองฝ่ายเสื้อพระธาตุสีสองหลักอยู่อำเภอด่านซ้ายอันยายไปเบิ่งเอา เนี่ยเด้อ อ่า แล้วคนใส่ชุดสีแดง หรือสิ่งของสีแดงเพิ่นบ่ให้ย่างเข้ามันผิดที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ ยังคงเดชาลิสืบต่อมาจนเดี๋ยวนี้ ย้อนมันมีแนวห้ามสีแดงคงเป็นเลือดนอพอนอทั้งสองผีได้ต่อสู้ย้อนความรู้คิดบ่ถึง อ่า บาดนี้ขอน้อไว้หนึ่งเข้ามาใส่เมืองมนุษย์บริสุทธิ์ในการทำคำคืนยังยืนคำตำบังไฟคันตำมือหาวแนวมาตกแต่งมีนางไงมีผ้าแดงแต่งกันมาเป็นคันคันละ ขบวนฟ้อนดอกเครื่องเสียง อ่า เพิ่นได้จัดน้อแต่งเรื่องขบวนแห่ให้เหมาะสมว่าซุ่มคนดูดให้ตีชมซอยกันให้เต็มร้อย เอ ฟังก่อนสังเวียนหน่อยดีบ่ดีบอกด้วยทานบุญบังไฟเพื่อนว่าบุญพญามารมีหลายอันแต่ยากยุ่ง พวกลุงป่า ให้เจือ พวกลุงป่าให้เจือ เนื้อซุ่มเฮา โอ้ยน้องเอ้ย ลันนา